สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ วันนี้ก็มาพบพ้อกับลูกอิสานชัยภูมิ ชาแนล อีกแล้วนะครับผม นี่สิพาพี่น้องมาฟังเนี่ยนะครับ เรื่อง อันสาวซ้ำน้อย บ่รู้จักผ้าอนามัยนะครับผมบ่เคยใส่นะครับผม เรื่องมันก็มีอยู่ว่า นางอันหนึ่งน่ะเลาชื่อสาวอ๋อย เป็นสาวส่ำน้อยแตกใหม่ บ่เคยรู้จักผ้าอนามัยบ่เคยใส่จักเทื่อ <coughs> มื้อหนึ่งเลาเป็น เลาเป็นประจำเดือนหรือเลาเป็นเมนส์บ้านเราเขาพาเอิ้นน่ะเนาะครับ <coughs> เลาเป็นบัดนี้ เลาบ่รู้จักสิเฮ็ดจั่งใด เลาบ่เคยซื้อบ่เคยใส่ เลาผัดไปซื้อ ไปซื้อผ้าอนามัยนำพ่อค้า พ่อค้าซื้อแล้วแล้วก็ถามพ่อค้าว่า พ่อค้า อันนี้น่ะเขาใส่จั่งใด เขาว่า นางนั่นก็ถามพ่อค้าเนาะ พ่อค้าก็ว่า โอ้ย จักเด้อ ผมก็บ่เคยใส่ ผมก็เป็น อั่น ผู้ชายเนาะ เขาว่า เลาก็แนะนำว่าใส่ตามที่เขาแนะนำหั้นล่ะ อ่านเบิ่ง เขาว่า นางอันนั้นก็พอแต่รู้จั่งซั้นแล้วก็ ได้ผ้าอนามัยแล้วก็มาบ้าน พอมาฮอดบ้านแล้วใส่เอง บ่รู้จักสิถามผู้ใด บ่กล้าถาม อยากอาย เพิ่นก็เลยใส่เอาเอง ใส่เรียบร้อย ใส่สุบกับ บาดทีนี้แล้ว เลาผัดสิเอาออก สิเอาออกบัดเอาออกบ่ได้บัดทีนี้เอ้า มันเป็นหยังจั่งออกบ่ได้รู้บ่ เลาอะไปเอา อั่น ทางกาวมันขึ้น เออ มันก็เลยออกบ่ได้ เลาก็ โอ้ จักสิเฮ็ดจั่งใด ดึง สิดึงก็บ่กล้าดึงย้านเจ้าของเจ็บเนาะ มันละติด อั่น ทางกาวเนาะ สิดึงจั่งใดบัดทีนี้เอ้า <coughs> มันก็เลยแล่นไปหาแม่ แม่ผัดอยู่ไร่อยู่นาพู้นน่ะ แล่นไปหาแม่ ไปหาแม่ พอแต่ฮอดหม้องแม่อยู่ก็ อั่น เอิ้นหาแม่ แม่แม่ แม่ แม่นางอ๋อยนะครับ อั่น มีหยังสิให้ช่วย มาช่วยดึงออกให้ฉันแหน่ เขาว่า ลูกก็ดาย มาเอิ้นให้แม่ อั่น ช่วยดึงออกให้ แม่ก็ว่าดึงอิหยังออก อั่น ฉันเป็น อั่น ฉันเป็นประจำเดือนแหม ฉันไปซื้อผ้าอนามัยมาใส่ ฉันใส่บ่เป็น ไปถามพ่อค้าว่า อั่น ใส่จั่งใด อั่น พ่อค้าก็ว่า อั่น ใส่ตามที่เขาบอกน่ะให้อ่านเบิ่งแหล้ว บัดนี้อั่นแม่ถามว่า อ้าวแล้วมึงใส่แบบใดอะดอก โอ้ยหนูก็บ่รู้เนาะหนูไปใส่บัดเอาอั่นทางกาวมันขึ้นน่ะบัดนี้ฉันดึงออกบ่ได้ว่ามันเจ็บน่ะเฮ็ดจั่งใดดอกอ้าวทางแม่ก็งึดง้อหม้อแตกลูกสาวใส่ผ้าอนามัยผิดข้างบัดเอาทางกาวมันขึ้นเนาะเลาก็เลยเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้เอ้าก็ได้ช่วยกันดึงออกตั่วพาลูกกลับเมือเรือนไปดึงออก ดึงออกก็บ่ได้สิเฮ็ดจั่งใดดึงออกบ่ได้ก็ร้องโอ๊ยโอ๊ยเนาะแม่ก็เลยตัดสินใจเลยมานี่อีนางเจ็บเทื่อเดียวล่ะกลั้นใจไว้เด้อแม่ก็เลยตัดสินใจ ดึงพรวดเลยบัดนี้ เอ้าลูกก็ร้องโอ๊ยขึ้นขึ้นสิเป็นสิตายเนี่ย <coughs> แม่ยายไก่เลาย่างผ่านเลาก็อ้าวไทเรือนนี่เฮ็ดหยังกันคือเสียงดังแท้วะยายไก่ก็ย่างเข้าไปเบิ่งเอ้าแม่ลูกเฮ็ดอิหยังกันคือเสียงดังแท้ดอกโอ๊ยลูกสาวข้อยอั่นอีนางอ๋อยนั่นมันใส่ผ้าอนามัยผิดข้างแล้วมันเอาทางกาวขึ้นมันออกบ่ได้ฉันก็เลยช่วยมันเอาดึงออกให้ซั้นดอกยายอั่นไก่ก็หัวแตกซักงักๆๆอยู่โอ๊ยอั่นใส่ก็ไปใส่ทางกาวเนาะนางคือบ่ถามผู้ใดหั้นวะนางอ๋อยก็ว่าโอ๊ยหนูก็บ่กล้าถามไผเนาะหนูก็อยากอายเนาะซั้นดอกแม่ก็ช่วยดึงออกยายไก่ก็มาช่วยดึงออกอีกเอ้าสุดท้ายก็เจ็บนะครับผมเจ็บแล้วก็จำนะฮะบัดตั้งแต่มื้อนั้นมาเลาก็ใส่เป็นแล้วก็ครับแล้วก็จดจำไปจนฮอดมื้อตายเลยครับว่าใส่ผ้าอนามัยน่ะเขาบ่ให้ใส่ทางกาวเขาให้เอาทางกาวมันลงนะครับฝากเป็นอุทาหรณ์แหน่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกอีสานชัยภูมิ ชาแนล นะครับผมขอบคุณหลายๆครับ